ณกรีนแลนด์ ดินแดนเร้นลับที่อยู่อีกมิติหนึ่งของโลก ว้าว น้ำตกนี่สวยงามจริงๆ น้ำก็ใส พวกปลาน้อย ดูมีความสุขกันมากเลย
ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยลื่นจัง
เจ็บจัง เจ็บจังเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เมื่อกรีนแลนด์เกิดปัญหา เหล่าฮีโร่จึงปรากฏตัวขึ้น
ผู้พิทักษ์รักโลก
ล้มจนเจ็บไปหมดทั้งตัวเลย
ยี่มีคราบดำๆเขียวๆเลอะเทอะเต็มหมู่บ้านเลยอะน่าขยะแขยงจัง
เจ้าพวกปีศาจยึกยือที่อยู่ตรงโน้นต้องเป็นตัวการไม่ผิดแน่ ดูสิ พวกมันปล่อยคราบสกปรกสีดำๆเขียวๆออกมาอีกแล้ว
สกปรกจัง เหม็นด้วย
สีเขียวๆนี่เหมือนกับตะไคร่น้ำเลยนะ แสดงว่าเจ้าปีศาจยึกยือพวกนี้มันมาจากแหล่งน้ำแน่ๆเลยอะ
ที่นี่เป็นหมู่บ้านริมน้ำ มีน้ำอยู่ทางด้านนู้นนะครับ พวกเราไปดูกันเถอะ
ส่วนฉันกับชายนี่ขออยู่ทางนี้ เพื่อช่วยทำความสะอาดคราบสกปรกและก็ตะไคร่แล้วก็ช่วยดูแลพวกชาวเมืองที่บาดเจ็บอยู่ด้วยนะ
ได้เลย ไปกันเถอะวิน ร็อกกี้
โอเคครับ
โอ้ยเจ็บจัง
เจ็บจังเลย
ทุกคนอดทนอีกนิดนะ ฉันจะช่วยทำแผลให้เองจ้า
สกปรกมากเลยอะโดนนี่ไปเลย นี่ Super Water Bomb
ว้ายทำไมที่น้ำตกถึงมีขยะเต็มไปหมดเลย แล้วก็มีปีศาจยึกยือเต็มไปหมดเลยด้วย แถมพวกมันก็ยังเพิ่มจำนวนขึ้นอีกเรื่อยๆเลยนะครับ
เพราะมีคนมาทิ้งขยะที่น้ำตกทำให้น้ำตกสกปรกเลยเกิดปีศาจพวกนี้ขึ้นมาสินะ วิน ฝากนายจัดการกับขยะทีนะ
ฉันสองคนจะจัดการกับเจ้าพวกปีศาจเอง
ได้เลยครับ
Flaming Blast
อะเว้ย โอ้ย ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย พวกปีศาจมันมารุมผมแล้ว
มาช่วยละวิน
เลสพวกปีศาจมันเพิ่มจำนวนขึ้นเยอะมากเลย พวกเราจัดการไปแล้วมันก็มาอีกเรื่อยๆ แบบนี้จัดการไม่ไหวแน่
พวกฉันรู้สาเหตุของเรื่องนี้แล้ว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังอีกทีนะ แต่ตอนนี้พวกปีศาจมันเพิ่มจำนวนเยอะขึ้นมาก พวกเราคงต้องรีบขอความช่วยเหลือไปที่ฐานลับโลกกันก่อนแล้วล่ะ
เห็นด้วยเลย ส่งสัญญาณกันเถอะ
โอ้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 ยตกอกตกใจหมดเลย นี่มันเรื่องจริงหรือความฝันเรื่องในทีวีเนี่ย ดูท่าทางจะเป็นเรื่องจริงสินะ คราวนี้ที่กรีนแลนด์เกิดอะไรขึ้นอีกนะไหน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 ดูสิไอ้ยา มีปีศาจแปลกๆอยู่เต็มเมืองเลย เมืองทั้งสกปรก แล้วก็เต็มไปด้วยตะไคร่น้ำที่ลื่นปืดทำให้พวกชาวเมืองลื่นล้มจนเจ็บตัวกันไปหมดเลยเนี่ย แถมพวก Guardian 5จัดการมันไปแล้ว มันก็เพิ่มจำนวนขึ้นมาได้อีก แล้ววินยังพลาดท่าโดนเจ้าปีศาจเล่นงานด้วยเหรอเนี่ย แบบนี้ต้องรีบไปดูแล้วล่ะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่โลกของเรากันแน่
น้ำตกคือสายน้ำที่ไหลลงมาจากที่สูง หรือไหลลดหลั่นกันมาเป็นชั้นๆ ผ่านหินขนาดใหญ่ลงมาสู่แหล่งน้ำด้านล่าง เพราะมีน้ำและความชื้นที่รอบๆบริเวณของน้ำตกจึงมีพืชพันธุ์ต่างๆมากมาย สวยงามและร่มเย็นจึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่คนนิยมกัน แต่หลายๆคนที่มาท่องเที่ยวกลับไม่ช่วยกันดูแลและรักษาความสะอาด ทิ้งขยะและทำให้น้ำตกสกปรก สร้างความเสียหายให้กับน้ำตกที่เป็นแหล่งน้ำสำคัญของเรามากๆเลยล่ะ
ไม่ได้การละ ต้องฝากพวกเธอแล้วนะ ผู้พิทักษ์จิ๋วเวลาที่ไปท่องเที่ยว ต้องช่วยกันดูแลรักษาน้ำตก ให้สะอาดสวยงาม เพื่อโลกของเราและกรีนแลนด์กันด้วยนะ
รับทราบค่ะ ว้าวว้าว ต้นไม้เยอะมากเลย มีต้นไม้ด้วย แต่มันยังมีปลาใหญ่มีปลาเล็กด้วย คิดว่าน้ำตกมาจากไหน เขาน้ำต้องเย็นมากแน่นอน
น้ำตกทั้งสวยงาม สดชื่น และมีประโยชน์มากมายเลย เวลาที่พวกเรามาเที่ยวที่น้ำตก แล้วเอาอาหารหรือขนมมากินด้วย ต้องระวังอย่าให้หล่นลงไปในน้ำ เพราะจะทำให้น้ำตกสกปรก และควรเอาอาหารใส่ภาชนะที่ใช้ซ้ำได้มาเอง พอกินเสร็จแล้วก็เก็บกลับไปล้างที่บ้านจะดีที่สุด ถ้ามีขยะที่จำเป็นต้องเอาทิ้ง ก็ต้องเอาไปทิ้งที่ถังขยะด้วยนะ หรือพกถุงใส่ขยะมาด้วย แล้วเอาใส่ขยะกลับไปทิ้งที่บ้าน และถ้าเห็นขยะที่ตกหล่นอยู่รอบๆ ก็ช่วยเก็บไปทิ้งกันด้วยนะ ห้ามทิ้งเรี่ยราดเด็ดขาด เวลาที่เล่นน้ำตกก็ต้องระวัง ไม่ควรเอาของเล่นลงไปเล่นในน้ำ เพราะมันอาจหลุดมือแล้วไหลไปตามน้ำ หรือจมลงไปในน้ำ แล้วเราเก็บขึ้นมาไม่ได้ เกิดเป็นขยะในน้ำตกได้ แล้วก็ไม่ควรเก็บก้อนหินหรือเด็ดดอกไม้ ต้นพืชต่างๆ ที่อยู่บริเวณน้ำตกเอากลับไปบ้านหรือสร้างความเสียหายให้กับสิ่งแวดล้อมรอบๆน้ำตกด้วย ถ้าทุกคนไม่ทิ้งขยะและช่วยกันดูแลรักษาน้ำตก น้ำตกก็จะใสสะอาด และสวยงามแบบนี้ตลอดไป
เจ้าพวกปีศาจหายไปเยอะเลย แสดงว่าทางผู้พิทักษ์จิ๋วทำภารกิจได้ยอดเยี่ยมมากเลยสินะ
พวกเรารีบจัดการปีศาจที่เหลือตรงนี้แล้วไปช่วยพวกเบลสกันเถอะ
พวกปีศาจลดจำนวนน้อยลงแล้ว พวกเรารีบกันช่วยเก็บขยะที่เหลือเถอะ เจ้าพวกปีศาจจะได้ไม่เพิ่มจำนวนอีก
ได้เลย
ได้ครับ
ปี ศาจหายไปเยอะเลย ตอนนี้พวกเราจัดการปีศาจทั้งหมู่บ้านหมดเรียบร้อยแล้วจ้า
ทางนี้ก็จัดการกับขยะเสร็จพอดี
เจ้าพวกปีศาจยึกยือเหลือไม่มากแล้ว พวกมันรวมตัวกันอยู่ตรงน้ำตกทางโน้นน่ะ พวกเราไปจัดการปิดฉากกันเลย
ได้เลย
ได้เลย Guardian Five
Guardian Five Splash
ต่อไปเวลามาเที่ยวน้ำตก พวกเธอต้องระวังดีๆนะ อย่าทิ้งขยะเอาไว้ ทั้งในน้ำตกและบริเวณรอบๆน้ำตกเลย และถ้าเห็นขยะตกอยู่ ก็ควรช่วยกันเก็บด้วยนะ
ถ้าทุกคนทำได้ น้ำตกก็จะสวย สะอาด พวกเราก็จะได้มาเที่ยวชม มาเล่นน้ำกันได้ตลอดเลยนะครับ
ได้เลย
ได้เลย
จะไม่ทิ้งขยะแน่นอน
วันนี้ปลอดภัยไปอีกวัน เพราะความช่วยเหลือของพวกเธอเลยนะ ขอบคุณมากนะผู้พิทักษ์จิ๋ว